สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่สิบสามพฤศจิกายน สูตรเหมือนเดิมนะครับ วันที่ผ่านมานะครับวันที่สิบเอ็ดบนออกสองหกเก้าล่างห้าสอง สูตรที่เราให้ไว้เข้าเด่นบนเลขสองกับเลขหก เด่นล่างเข้าเลขสองกับเลขห้า เด่นบนล่างเข้าเลขหกกับเลขเก้า สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจนะครับสองห้า เด่นบนนะครับเข้าเลขสองเลขสองมาหลักร้อยนะครับ แล้วก็เข้าเลขหกนะครับเลขหกมาหลักสิบบน เด่นล่าง เข้าเลขห้านะครับสิบล่างแล้วก็เลขสองหน่วยล่าง เด่นบนล่างเข้าเลขเก้านะครับหลักหน่วยบน เข้าเลขหกอีกหนึ่งตัวนะครับสิบบน สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ห้าสองสองห้าอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เข้ามาเป็นชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตรของวันที่สิบสามพฤศจิกายนกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มที่เด่นบนนะครับ เด่นบนใช้สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดติด งวดล่าสุดเข้ามาด้วยกันสองหลักนะครับมีเลขสองกับเลขหก เด่นบนได้เลขสามเลขแปดเลขเก้า เด่นล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสามงวดติด งวดล่าสุดก็เข้ามาสองหลักนะครับทั้งสองหลักเลยเลขห้ากับเลขสอง คำนวณมาได้ห้าเก้าสองนะครับ เด่นล่างนะครับ ได้เลขสองเลขหกแล้วก็เลขเก้า เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสามงวดติดนะครับ งวดล่าสุดเข้ามาด้วยกันสองหลักนะครับเลขหก แล้วก็เลขเก้า เด่นบนล่างก็จะได้เลขเจ็ดเลขเก้าเลขสี่ สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบน สาม แปด เก้า เด่นล่าง สอง หก เก้า เด่นบนล่าง เจ็ด เก้า สี่ สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับทั้งสามสูตรนะครับสำหรับเลขเด่น ก็จะได้ประมาณนี้นะครับจริงๆก็เด่นทุกเลขนะครับ จะใช้เลขเก้านะครับจัดชุดวัดใจของ สองตัวบนแล้วก็เลขหก จัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง มาถึงสูตรใหม่กันบ้างนะครับเด่นรวมบนล่างนะครับงวดนี้ใช้สูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้วสองงวด จากสถิติย้อนหลัง สองงวดก็เข้าทั้งสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ เด่นรวมบนล่าง แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก นำทั้งห้านำทั้งหกเลขนะไม่ใช่ห้าเลข นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ มาดูนะครับสองตัวบนนะครับชุดวัดใจก็จะมี ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า หก เก้า แล้วก็แปด เก้า กันเบิ้ลเป็น สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า ต่อไปสองตัวล่างนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับจริงๆก็จะมีแต่บนนะครับสองตัวสามตัวสี่ตัวเป็นชุดนะครับห้าตัวหกตัว เราก็มาทำกันเองนะครับให้มีสองตัวบนสองตัวล่างนะครับจะได้เข้าใจง่ายนะครับ สองตัวล่างนะครับ หมวดนี้ชุดวัดใจก็จะเป็น ศูนย์ หก สอง หก สอง เก้า สาม หก หก แปดแล้วก็หก เก้า กันเบิ้ลจะเป็น สอง สอง หก หก เก้า เก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วสองงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง เด่นสามตัวบน สาม หก แปด เก้า ศูนย์ นำทั้งห้าเลขมาวินเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด เก้า สาม หก แปด สาม หก เก้า สาม แปด เก้า แล้วก็หก แปด เก้านะครับ สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันที่สิบสามพฤศจิกายน ของงวดนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกสูตรนะครับคือสูตรที่ได้จากการคำนวณ ก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ